สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ไปวันนี้ตอนเช้าวันนี้เนาะ ก็ขึ้นเขาเหมือนเดิมเนาะ ขึ้นไป หาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี คลิปที่ผมปล่อยไปเมื่อ ตะกี้นี้นะครับ เอฟ ซี ก็ขอโทษนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ สัญญาณไม่ดีเนาะเน็ตไม่ ขึ้นโทรศัพท์ไม่มีเนาะสัญญาณไม่ดีไม่มีเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ ทั้งวันเลยนะครับโอ้ หมอกครับทะเลหมอกวันนี้ หมอกลงแรงนะครับพี่ซี ก็ เมื่อวานนี้เนาะ ช่วง ห้าโมงหกโมงนะครับพี่ซีนี่ โอ้ยหมอกทั้งนั้นเลยนะครับ มองไปนี่โอ้หมอกเยอะจังเลยนะครับพี่ซี คน ก็เมื่อวานนี้เนาะฝนตกนะครับพี่ซี ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ ลงมา ฝนตกก็ วิ่งลงไป ดูที่นาเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูเลยฝนตกโอ้ย ตกแรงมากนะครับ เอฟ ซี หมอกทั้งนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้นี่ ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว แต่ก็หมอกยังลงนะครับ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้ก็ตก ตกแรงนะครับ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้เนาะ ก็มัน โอ้ ว่า จะได้ดูน้ำใส่ที่นาก็ไม่ได้ดูนะครับ เอฟ ซี วันนี้ เพราะว่า ฝนตกแรง โอ้ หมอกเยอะจริงๆครับ มาครับเดินทาง ขึ้น เขาเหมือนเดิม นี่ครับก็มัน โอ้ น้ำไหล จากถังเนาะ ไม่รู้มันลงมัน ออกตรงไหนเนาะ น้ำไม่ล้นถังเลยนะครับพี่ซี โอ้ น้ำล้นถังอยู่ครับพี่ซี นี่ครับ ก็ ถังที่ผมผมเอาขึ้นมาวางไว้เนาะไม่รู้ น้ำเยอะหรือเปล่าล้นถังเลย ฮะ เว้ยมันเปิดยากเนาะ นี่ครับหมอก ทะเลหมอก วันนี้ ผมขึ้นเขาก็สายนิดนึงเนาะ ผมยังดวงอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วนะครับพี่ซี มองไปด้านล่างเนี่ยไม่เห็น แม้กระทั่งภูเขาเลย ครับ ช่วงเช้าๆนี้อากาศ เย็นนะครับพี่ซี อากาศสบาย หายใจ ทั่วท้องหน่อย เพราะว่าอะไรรู้ไหมสิ อากาศบริสุทธิ์เนาะช่วงเช้าแบบนี้นะครับพี่ซี เพราะว่า มัน หมอกก็เยอะ โอ้ธรรมชาติแบบนี้แหละครับพี่ซี เลาะชมธรรมชาติเนาะ เมื่อวานนี้นะครับพี่ซีพูดถึงเมื่อวานเนาะฝนตก อย่างแรง หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ หยุด ก็หยุดไม่นานเนาะ ก็ประมาณ ทุ่มสองทุ่มเนี่ยครับพี่ซีตกมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็แรงอยู่นะครับพี่ซี ตกครั้งที่สอง โอ้ย แต่ มองไม่เห็นภูเขาเลยนะครับพี่ซีเมื่อวานนี้ฝนตก แต่มาดูน้ำอยู่ที่ตรงห้วยนี่ มันตกที่ฝั่งไหน แรงเนาะ โอ้ หมายว่าฝนตกอยู่ที่ภู อยู่บริเวณนี้เนาะ มันตกแรงแต่น้ำไม่ ไม่ขังไม่ไหล โอ้แห้งหมดแล้วน้ำอยู่ตรงนี้เนาะ น้ำมัน อย่างว่านะครับพี่ซี ดินมันยังไม่อิ่มตัวเนาะ นี่ครับ ชมธรรมชาติไปด้วย อืม นี่ครับ หมอกลง เยอะจริงๆนะครับพี่ซีวันนี้ เพราะว่าเมื่อวาน อากาศร้อนเนาะแดดร้อนนะครับพี่ซี ร้อนจนตับแตกนะครับ ผมขึ้นไปพ่นยาช่วยช่างผงเมื่อวานนี้เนาะ ก็โอ้โหแดดร้อนจริงๆนะครับ หมอกเยอะจริงๆนะครับพี่ซีมืดสลัว เพราะว่าหมอกมันวันนี้ ลงเยอะกว่าแต่ก่อนเนาะ ขนาดดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะครับพี่ซี หมอกยังลงอยู่ เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่ซี มันไปคนเดียวเนาะ ไปครับ นี่เป็นเพื่อนก็มีแต่น้องหมาเนาะ ไปเป็นเพื่อนผม หมอก เจ๋วเลยนะครับ โอ้ยน้องหมาผมเห่า นี่หายใจแรงมากครับพี่ซี เดินขึ้นเขาเนี่ย หองแหกหองแหกเลยนะครับ หมาน้องหมาผม โอ้ สุดยอดสุดยอดวันนี้ เดินขึ้นเขาก็ไม่รีบนะ เดินรีบไม่ได้นะครับพี่ซี ถ้าเดินเร็วๆนี่ เหนื่อยเร็ว ต้องค่อยๆเดินนะครับพี่ซี เดินไปด้วยชมธรรมชาติไปด้วยเนาะ ชมวิว ชมบรรยากาศ ครับ ไม่รู้ว่าช่างพง ขึ้นไปกรีดยางหรือเปล่าเนาะเมื่อคืนนี้ ยังไม่ได้กรีดเนาะ ขับหมอกทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นเต็มๆเลยหมอกวันนี้ ถ้าขึ้นแต่เช้าก่อนนี้นะครับพี่ซี ขึ้นเขาแต่เช้ากว่านี้ หมอกจะหนากว่านี้เนาะ หมอกมันจะเยอะกว่านี้ นี่ครับ โอ้ ขนาดอยู่ด้านล่างนะครับพี่ซี ยังไม่ถึงหลังเขาเนาะถ้าถึงหลังเขาก็จะมองลงมาที่บ้านผมนี่ จะไม่เห็น บ้านผม จะมองไม่เห็นบ้านเลยนะครับเพราะว่า หมอกมันหนาหมอกเยอะเนาะ โอ้ ถ้า ช่วงนี้นะครับพี่ซี โอ้ย น้องหมาเห่าอะไรก็ไม่รู้ เห่าหนู อ่ะคลิปก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ